بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่าน เรา ได้ทราบกันดีอยู่แล้วหรือได้ยินกันบ่อยครั้งหรือเรียนรู้กันมาแล้วว่า อีหม่านคืออะไรแล้วก็อิสลามคืออะไร นะครับอีหม่านตามที่เราเรียนรู้มาก็คือการศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือรุกลอีหม่าน6ประการนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการศรัทธาต่ออัลลอฮฺ มาลาอิกะห์นะครับคัมภีร์ นะครับแล้วก็ รอซูลวันอาคิเราะห์การกำหนดความดีความชั่ว 5-6 ประการนี่คือหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โต้ตอบกับท่านญิบรีลและก็ญิบรีลมาสอนศาสนาอีหม่านก็คือประมาณนี้ ส่วนอิสลามก็คืออันตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิสลามก็คือการกล่าวกะลิมาชะฮาดะห์ ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ แล้วก็ปฏิบัติละหมาดนะกล่าวกะลิมาชะฮาดะห์ ปฏิบัติละหมาดถือศีลอดออกซะกาตและก็ทำฮัจญ์5ประการ นั่นคือความหมายโดยรวมๆของอิสลาม ทีนี้ความเกี่ยวโยงคือเรียกอัลอาลากอบัยนันอีมานวัลอิสลาม อาลากอความเชื่อมโยงความเกี่ยวพันความเกี่ยวข้องระหว่างรุกลอีมาน และรุกลอิสลามเป็นอย่างไร นักวิชาการได้สรุปมาง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดว่าสองคำนี้มาอยู่ด้วยกันคืออันอีมานวัลอิสลาม นะครับอีมานกับอิสลามมาอยู่ด้วยกันก็คือใช้ความหมายอย่างที่ทราบนะครับว่า มีอีมานนั้น6ประการนะครับศรัทธาใน6ประการ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ ส่วนอิสลามก็คือ5ประการด้วยการปฏิบัติโดยคำพูดการกระทำ แต่เมื่อมันแยกจากกันเวลาเราไปเจอเนี่ยคนที่เป็นมุสลิม คนที่เป็นมุมินนะครับคนที่เป็นมุสลิมก่อนนะครับ คนที่เป็นมุสลิมหรืออิสลามก็จะต้องอีมานมีอีมานเข้าไปด้วย หมายความว่าเวลาคุณกล่าวกะลิมะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เนี่ย ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าที่ฉันจะกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเนี่ย ข้างในอีหม่านต้องมาด้วยนะครับ เมื่อแยกประเด็นอย่างเงี้ยนะครับพอพูดถึงอิสลามอีหม่านต้องมาอยู่ด้วย คือในใจก็ต้องมีอีหม่านศรัทธาในอัลลอฮ์พระเจ้าองค์เดียว นะครับเวลาอิกอมะติสศอลาฮ์ละหมาดเมื่อในขณะที่คุณไม่ละหมาดคุณก็ต้องมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์มิฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณละหมาดโดยกับไม่มีอีหม่านคุณก็จะกลายเป็นมุนาฟิก เป็นพวกหน้าวายหลังหลอกพวกมาหลอก เขารับนับถือศาสนาอิสลามละหมาดแต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้อีหม่านต่ออัลลอฮ์ เช่นเดียวกันทุกคนทั้งหมดนะครับพอพูดถึงอิสลามอีหม่านจะเข้ามาด้วย เช่นเดียวกันพอพูดถึงอีหม่านนะครับอย่างเดียว อีหม่านด้วยตัวของมันตัวเดียวอันอีมานุ อีหม่านนั้นก็จะต้องอัตตัสดีกบิลกอลวัลเกาลุ นะ แล้วก็วัลอามันบินยาวาริฮ์ นะครับ พอบอกว่าอีหม่านคืออะไรคือการพูดด้วยกับคำพูดอีหม่านแล้วก็ศรัทธาด้วยกับใจ แล้วก็ปฏิบัติด้วยกับยาวาริฮ์ พอพูดถึงอีหม่านอิสลามก็จะเข้ามานะครับหมายความว่าคุณบอกว่าคุณเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์ คุณก็ต้องปฏิบัติด้วยนะครับก็จะต้องมีการปฏิบัติตามศรัทธาของคุณ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวเนี่ยลา ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ คำว่ากราบไหว้ก็คือการละหมาดการบวชการซะกาตฮัจญ์อันนี้จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ จะแยกกันไม่ได้เลยพอบอกอีหม่านฉันศรัทธาด้วยกใจอยู่ที่ใจอย่างเดียวนะแล้วก็อามันไม่มีไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามจะเป็นอะไรที่ ประสานส่งเสริมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีหม่านกับอิสลามเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ถ้ายกมาพร้อมๆกันก็เป็นที่ชัดเจนว่าอีหม่านก็คือสิ่งที่รุกลอีหม่าน6ประการ อิสลามก็คือรุกลอิสลาม5ประการเนี่ยเห็นแต่ถ้าวันไหนพูดถึงอีหม่านก็ต้องรวมอิสลามไปด้วย นะครับวันไหนพูดถึงอิสลามก็ต้องรวมอีหม่านไปด้วยนี่คืออาลากอ ความสัมพันธ์ระหว่างอีหม่านกับอิสลาม จะแยกกันไม่ได้เลย คุณถึงจะเป็น มุสลิม แล้วก็เป็นมุมิน คำว่ามุสลิมก็คือผู้ที่ยอมรับศาสนาและปฏิบัติแต่ว่า นะครับอาจจะยังไม่ถึงระดับสูงส่วนมุมินเขาก็เป็นดารยะเขาก็สูงขึ้นไป นะครับนี่ก็คือเรื่องราวโดยสรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาลากอความสำคัญระหว่างคำว่า อีหม่านกับคำว่าอิสลามนะครับนี่คือสิ่งที่ เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ขออัลเลาะห์ตะอาลาประทานความเข้าใจในศาสนาให้กับเราทุกคน แล้วก็ปฏิบัติศาสนาได้อย่างถูกต้องวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์